พระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เสนอพระสูตรเรื่อง วณิชชสูตร ว่าด้วยเรื่อง เหตุที่ทำให้การค้าขายได้กำไรและขาดทุน ครั้งนั้นแลท่านพระสารีบุตรได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า นั่งณที่สมควรข้างหนึ่ง แล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ทำให้บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำการค้าขายขาดทุน อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้บุคคลบางคนในโลกนี้ทำการค้าขายไม่ได้กำไรตามที่ประสงค์ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ทำให้บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำการค้าขายได้กำไรตามที่ประสงค์ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ทำให้บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำการค้าขายได้กำไรยิ่งกว่าที่ใจประสงค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนสารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้ว ปวารณาไว้ว่า ขอท่านจงบอกปัจจัยที่ท่านประสงค์ แต่เขากลับไม่ถวายปัจจัยที่เขาปวารณาไว้ ถ้าเขาตายจากอัตภาพนั้น มาสู่ความเป็นมนุษย์นี้ เขาจะทำการค้าขายอย่างใดๆ การค้าขายนั้นย่อมขาดทุน ดูก่อนสารีบุตร ก็บุคคลบางคนในโลกนี้ เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้ว ปวารณาไว้ว่า ขอท่านจงบอกปัจจัยที่ท่านประสงค์ แต่เขากลับถวายปัจจัยไม่เป็นไปตามประสงค์ ถ้าเขาตายจากอัตภาพนั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์นี้ เขาทำการค้าขายอย่างใดๆ การค้าขายนั้นย่อมไม่ได้กำไรตามที่ประสงค์ ดูก่อนสารีบุตร ก็บุคคลบางคนในโลกนี้ เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้ว ปวารณาว่า ขอท่านจงบอกปัจจัยที่ท่านประสงค์ เขาก็ถวายปัจจัยที่ปวารณาไว้ตามที่ประสงค์ ถ้าเขาตายจากอัตภาพนั้น มาสู่ความเป็นมนุษย์นี้ เขาทำการค้าขายอย่างใดๆ การค้าขายนั้นย่อมมีกำไรตามที่ประสงค์ ดูก่อนสารีบุตร ก็บุคคลบางคนในโลกนี้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้ว ปวารณาว่าขอท่านจงบอกปัจจัยที่ท่านประสงค์เขาถวายปัจจัยที่ปวารณาไว้ยิ่งกว่าที่ประสงค์ ถ้าเขาตายจากอัตภาพนั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์นี้ เขาทำการค้าขายอย่างใดๆ การค้าขายนั้นย่อมมีกำไรยิ่งกว่าที่ประสงค์ ดูก่อนสารีบุตรนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำการค้าขายขาดทุน นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้บุคคลบางคนในโลกนี้ทำการค้าขายไม่ได้กำไรตามที่ประสงค์ นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้บุคคลบางคนในโลกนี้ทำการค้าขายได้กำไรตามที่ประสงค์ นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ทำให้บุคคลบางคนในโลกนี้ทำการค้าขายได้กำไรยิ่งกว่าที่ประสงค์